เละหมดแล้วดูสิ เละหมดแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปใหญ่คลิปแรกของเราเลยนะ ถ่ายด้วยโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ผมเลย ยุบเลยอ่ะ ก็น้องยุบเลยอะทุกคน อันนี้อาจจะเป็นวอล์คครึ่งวันก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากถ่ายคลิปเยอะมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็วันอังคารกับพุธเราก็จะสอบแล้วนะ ก็คือเราต้องรีบทบทวนหนังสือด้วย คลิปก็มีเพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปอื่นของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย